ให้กำลังใจนางเอกสะใภ้หมื่นล้าน งานเข้านางเอกสะใภ้หมื่นล้านทำแหวนแต่งงานหาย มาร์กี้ราศีนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย เพราะว่าล่าสุดวันที่ 7 ตุลาคม เธอได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมประกาศตามหาแหวนที่ป๊อกใช้ขอแต่งงานนั้นหาย โดยโพสต์นี้มาร์กี้ได้เขียนว่าวันที่ 26 กันยาที่ผ่านมานี้กี้ได้ทำแหวนที่พี่ป๊อกขอแต่งงานนั้นหล่นหาย ตรงที่จุดจ่ายเงินท็อป กี้พยายามตามหาอยู่2 อาทิตย์แล้วแต่ก็หาไม่เจอสักที วงเล็บไม่ได้ตกเข้าไปในกล่องนะคะ เลยอยากประกาศหาเผื่อใครที่เจอกรุณาติดต่อมาหน่อยนะคะ แหวนมันไม่ได้มูลค่าสูงขนาดนั้น แต่มันเป็นวงที่กี้รักที่สุดมันคือมีคุณค่าทางใจมากๆจริงๆ ใครที่หาเจอหรือร้านที่รับซื้อไปถ้านำมาคืนกี้ กี้มีรางวัลตอบแทนน้ำใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ